ที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะคะภายหลังจากที่ต้องเผชิญกับพายุแม่น้ำในชั้นบรรยากาศค่ะส่งผลให้สภาพอากาศแปรปรวนอย่างหนักและเบื้องต้นนะคะมีรายงานว่าเกิดน้ำทะลักเข้าท่วมในหลายพื้นที่เนื่องจากว่าเขื่อนกั้นแม่น้ำปาเจโรเกิดแตกทลายลงมาค่ะทำให้น้ำทะลักไปท่วมเมืองต่างๆอย่างรวดเร็วและเบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสองคน โดยภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นกระแสน้ำท่วมที่ไหลเชี่ยวกรากและขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่ของเคิร์นวิลล์ซึ่งตั้งอยู่ในเทือกเขาเซียร่าเนวาดาทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนียภายหลังจากที่เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักผสมกับหิมะที่ละลายจากพายุหิมะแล้วก็ไหลทะลักลงมาอย่างพื้นที่ด้านล่างอย่างรุนแรง นอกจากนี้ภาพมุมสูงซึ่งถ่ายจากอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนยังจะเห็นแม่น้ำเคิร์นที่เริ่มล้นตลิ่งซึ่งก็เป็นแม่น้ำสายหนึ่งนะคะในพื้นที่แคลิฟอร์เนียที่ตอนนี้ทางการสั่งเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเพราะระดับน้ำได้ทะลักเข้าโอบล้อมบ้านเรือนของประชาชนทางการได้มีการแจ้งเตือนน้ำท่วมตั้งแต่วันศุกร์ต่อเนื่องจนถึงวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่นโดยสื่อได้มีการรายงานว่าขณะนี้ในพื้นที่ประสบเหตุนั้นมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสองคนระหว่างที่เกิดพายุนอกจากนี้ประชาชนหลายพันคนไม่มีไฟฟ้าใช้ ส่วนอีกด้านหนึ่งค่ะเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในเขตมอนเทเรรัฐแคลิฟอร์เนียต้องเร่งอพยพประชาชนนับพันคนตั้งแต่กลางดึกของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่อความปลอดภัยหลังเขื่อนกั้นน้ำแม่น้ำปาเจโรพังทลายเนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากอิทธิพลของพายุแม่น้ำในชั้นบรรยากาศที่พัดถล่มแคลิฟอร์เนียอีกระลอก ขณะเดียวกันทางการได้เร่งซ่อมแซมเขื่อนที่พังทลายหลังพื้นที่เมืองปาเจโรนั้นมีระดับน้ำท่วมสูงเกือบถึงเอวบ้านเรือนหลายหลังรถยนต์หลายคันถูกน้ำท่วม เควินนิวซัมซึ่งเป็นผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียได้ประกาศจะดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อปกป้องชุมชนจากพายุพร้อมสั่งให้หน่วยงานฉุกเฉินในหลายเขตไปตรวจตราเรื่องของความปลอดภัยของเขื่อนหรือทำนบกั้นน้ำแล้วก็ระดับน้ำตามแม่น้ำสายหลักต่างๆขณะที่ในชุมชนทรีริเวอร์แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงกระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากทำให้เจ้าหน้าที่ค่ะต้องสั่งอพยพประชาชนออกนอกพื้นที่ ด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐได้ประกาศภาวะฉุกเฉินในรัฐแคลิฟอร์เนียแล้ว ส่วนที่ฝรั่งเศสค่ะมีรายงานผู้เห็นเหตุการณ์ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงในสื่อสังคมออนไลน์เป็นภาพทะเลที่มีคลื่นลมแรงในเมืองแซงมาโลหลังจากที่พายุลาลิซาได้เคลื่อนตัวพัดกระหน่ำฝรั่งเศส ซึ่งพายุลูกดังกล่าวนะคะได้เคลื่อนเข้าถล่มฝรั่งเศสหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้สร้างความเสียหายในหลายพื้นที่ของสหราชอาณาจักรทำให้สหราชอาณาจักรต้องเผชิญกับหิมะและฝนตกหนักกระทบกับการเดินทางทั่วประเทศ โดยคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นภาพที่คลื่นขนาดใหญ่ปะทะกับชายฝั่งของเมืองแซงมาโลท่ามกลางสภาพอากาศที่มีลมแรงอย่างมาก ส่วนที่ประเทศออสเตรเลียค่ะหลังจากที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่ของรัฐควีนส์แลนด์ก็ทำให้ต้องอพยพประชาชนราวหนึ่งร้อยคนไปอยู่ยังพื้นที่ปลอดภัยเนื่องจากว่าฝนตกหนักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาส่งผลให้น้ำท่วมอย่างมากโดยเฉพาะที่เมืองเบิร์กทาวน์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองบริสเบนซึ่งอยู่ห่างราว สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรแล้วก็คาดว่าระดับน้ำจะเพิ่มสูงสุดในหลายพื้นที่ แมคคินเล่ซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงของสภาท้องถิ่นเมืองเบิร์กทาวน์เปิดเผยว่า ประชาชน เก้าสิบเจ็ด คนได้ถูกนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปยังสถานที่ปลอดภัยในรอบ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาซึ่งวิกฤตน้ำท่วมที่เกิดขึ้นหลังจากที่ฝั่งตะวันออกของออสเตรเลียเผชิญกับน้ำท่วมบ่อยครั้งในช่วง สอง ปีที่แล้วเนื่องจากปรากฏการณ์ลานิญารวมถึงเกิดน้ำท่วมใหญ่ในรอบ หนึ่งร้อย ปี ส่วนพายุไซโคลนเฟรดดี้ค่ะซึ่งพัดถล่มพื้นที่ชายฝั่งของแอฟริกาใต้อีกครั้งในช่วงเช้าของวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่นหลังจากที่มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย ยี่สิบแปด คนในโมซัมบิกและก็มาดากัสการ์ ตั้งแต่พายุได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งครั้งแรกเมื่อเดือนที่แล้ว โดยไซโคลนเฟรดดี้เป็นหนึ่งในพายุกำลังแรงที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกเอาไว้ในซีกโลกใต้ ก็อาจจะทำลายสถิติเป็นพายุไซโคลนที่ใช้เวลานานที่สุดในการพัดถล่มตามข้อมูลขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลกซึ่งระบุว่า สถิติเดิมค่ะนั่นก็คือเฮอริเคนลูกหนึ่งที่พัดถล่มถึง สามสิบเอ็ด วันในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยเฟรดดี้นี่ก่อตัวขึ้นในพื้นที่ตะวันตกเฉียงเหนือของออสเตรเลียเมื่อ สามสิบสี่ วันก่อนขณะที่ประชากรมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คนได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้ ขณะที่รัฐบาลเปรูค่ะมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเจ็ดภูมิภาคของประเทศเมื่อวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นภายหลังจากที่ไซโคลนยาคูทำให้เกิดน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างในภาคเหนือประชาชนหลายร้อยครอบครัวไร้ที่อาศัย ฮอร์เก้ ชาเวสรัฐมนตรีกลาโหมของเปรูได้ประกาศว่าตั้งแต่ สิบเอ็ด มีนาคมหลายภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นเมืองตัมเบสไปจนถึงกรุงลิมาจะอยู่ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินจากไซโคลนยาคูซึ่งทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนัก และคาดว่าสภาพอากาศจะเลวร้ายซึ่งจะเผชิญลักษณะอากาศแบบนี้ไปจนถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะที่กองทัพและเครื่องจักรก็จะถูกส่งเข้าไปยังพื้นที่ประสบภัยต่างๆเพื่อช่วยเหลือประชาชน สื่อท้องถิ่นรายงานนะคะว่าขณะนี้มีผู้เสียชีวิต หก คนและสูญหาย ห้า คน ส่วนความคืบหน้าภูเขาไฟเมราปีของอินโดนีเซียที่เกิดการปะทุอย่างรุนแรงค่ะ มีการเปิดเผยภาพที่มีการออกอากาศผ่านทางคอมพาสทีวีแสดงให้เห็นถึงบ้านเรือนแล้วก็ถนนของหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับที่ตั้งของภูเขาไฟถูกปกคลุมไปด้วยเถ้าถ่าน โดยภูเขาไฟลูกนี้ตั้งอยู่บนเกาะชวาใกล้กับเมืองยอกยาการ์ตาเมืองหลวงของอินโดนีเซียซึ่งสำนักงานสังเกตการภูเขาไฟเมราปีประเมินว่ากลุ่มเถ้าถ่านที่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ามีความสูงประมาณ สามพัน เมตรพร้อมกับแนะนำประชาชนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงให้ตระหนักถึงอันตรายจากโคลนของภูเขาไฟโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีฝนตกลงมาโดยมีอย่างน้อย แปด หมู่บ้านนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการปะทุในครั้งนี้ ส่วนที่อาร์เจนตินาค่ะเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้วัดอุณหภูมิในกรุงบัวโนสไอเรสในช่วงบ่ายของวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่นอุณหภูมิสูงถึง สามสิบแปดจุดแปด องศาเซลเซียสหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอุณหภูมิในบัวโนสไอเรสพุ่งสูงถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียสก็สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งอาร์เจนตินานะคะเผชิญกับภาวะแห้งแล้งมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็ส่งผลกระทบต่อผลผลิตพืชไร่จำพวกถั่วเหลืองข้าวโพดข้าวสาลีของเกษตรกรทั่วประเทศค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ